เคยไหมครับ ที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า พร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งในใจ เคยไหมที่รู้สึกเหมือนว่าไม่ว่าจะพยายามมีความสุขแค่ไหน ความทุกข์ก็ยังตามมาหลอกหลอนอยู่เสมอ เราทุกคนต่างแสวงหาความสุข แต่ทำไมดูเหมือนว่าความทุกข์กลับเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เลย วันนี้ชีวิตคิดบวกจะชวนคุณมาเผชิญหน้ากับความจริงพื้นฐานของชีวิต นั่นคือเรื่องของทุกข์ ไม่ใช่เพื่อจมปลัก แต่เพื่อทำความเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง เพื่อที่เราจะได้รู้เท่าทัน และหาทางก้าวข้ามมันไปอย่างแท้จริง เพราะการรู้จักทุกข์คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการพ้นทุกข์ครับ เมื่อได้ยินคำว่าทุกข์ เรามักนึกถึงความเจ็บปวด ความเศร้าโศกเสียใจ ความผิดหวัง ความสูญเสียเท่านั้น แต่ในพระพุทธศาสนานั้น ทุกข์มีความหมายที่ลึกซึ้งและกว้างขวางกว่านั้นมากครับ พระพุทธองค์ทรงค้นพบว่า ทุกข์ไม่ได้เป็นเพียงอารมณ์ความรู้สึกเชิงลบที่เราเจอเป็นครั้งคราว แต่เป็นสภาพธรรมดาของการดำรงอยู่ เป็นสิ่งที่แฝงอยู่ในทุกอนูของชีวิต เป็นเหมือนอาการป่วยที่เราทุกคนกำลังเผชิญอยู่โดยไม่รู้ตัว การที่เราไม่เข้าใจทุกข์อย่างถ่องแท้ทำให้เราวิ่งหนีมันไปตลอดชีวิต พยายามหาความสุขจากภายนอกมากลบเกลื่อน แต่ความทุกข์ก็ยังคงตามเราไปทุกที่เหมือนเงาตามตัว การรู้ทุกข์จึงไม่ใช่การชวนให้มาเศร้าหมองหรือท้อแท้ แต่เป็นการเปิดตาให้เห็นความจริง เพื่อที่เราจะได้สามารถจัดการกับมันได้อย่างถูกต้อง และหาทางรักษาจิตใจของเราให้หายขาดจากความเจ็บป่วยเรื้อรังนี้ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่า ทุกข์ในความหมายทางพุทธศาสนาคืออะไรบ้าง และมันปรากฏตัวในรูปแบบใดในชีวิตของเรา เพื่อให้เราสามารถมองเห็นมันได้อย่างชัดเจน และเตรียมพร้อมที่จะก้าวข้ามมันไปครับ 1. ทุกข์ในความหมายพื้นฐาน เกิดแก่เจ็บตาย พระพุทธองค์ทรงเริ่มต้นการชี้ให้เห็นถึงความทุกข์จากสิ่งที่พื้นฐานที่สุด และเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญหน้า นั่นคือ ชาติ ชรา และมรณะ หรือที่เรารู้จักกันดีในนาม เกิด แก่ เจ็บ ตาย ชาติ การเกิดก็เป็นทุกข์ ลองพิจารณาดูนะครับ ตั้งแต่เราถือกำเนิดขึ้นมา เราก็เริ่มเผชิญหน้ากับความทุกข์ทันที การคลอดเป็นความเจ็บปวดสำหรับทั้งแม่และเด็ก ทารกแรกเกิดต้องปรับตัวเข้ากับโลกใหม่ ที่เต็มไปด้วยความเย็น ความหิว ความต้องการที่ไม่ได้รับการตอบสนองทันที เมื่อเติบโตขึ้น เราต้องเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือตัวเอง ต้องดิ้นรน ต้องแข่งขัน ต้องประสบกับความไม่เข้าใจ ความผิดหวังในวัยเด็กและวัยรุ่น การที่เราต้องมีตัวตนขึ้นมาในสังสารวัฏนี้ การที่เราต้องเริ่มต้นแห่งการเดินทางนี้ ก็เท่ากับว่าเราได้ก้าวเข้าสู่สนามแห่งความทุกข์แล้วครับ เพราะเมื่อมีเกิดย่อมมีสิ่งที่ตามมาคือ แก่ เจ็บ ตาย และความพลัดพรากต่างๆ ชรา ความแก่ก็เป็นทุกข์ นี่คือสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่ก็ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้เลย สังขารที่เคยแข็งแรงก็เริ่มร่วงโรยไปตามกาลเวลา ร่างกายที่เปลี่ยนแปลง ผิวหนังเหี่ยวย่น ผมขาว ฟันหลุด สายตาฝ้าฟาง หูตึง เรี่ยวแรงที่เคยมีก็ถดถอยลงอย่างเห็นได้ชัด ความเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เริ่มมาเยือนง่ายขึ้น ต้องพึ่งพาผู้อื่นมากขึ้น การสูญเสีย การต้องเห็นคนที่รักจากไปก่อน การต้องทนเห็นเพื่อนร่วมวัยล้มหายตายจากไป ความแก่เป็นเครื่องเตือนใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้ แม้แต่ร่างกายที่เราเคยยึดถือว่าเป็นของเรา ก็ยังไม่สามารถควบคุมให้มันคงอยู่ได้ดั่งใจ มรณะ ความตายก็เป็นทุกข์ ความตายเป็นสุดยอดแห่งความพลัดพราก เป็นจุดสิ้นสุดของการดำรงอยู่ในภพนี้ เป็นสิ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่หวาดกลัวมากที่สุด ความเจ็บปวดก่อนตาย บางคนต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บก่อนสิ้นใจ ความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้ ความกลัวว่าตายแล้วจะไปที่ไหน จะเป็นอย่างไร ความพลัดพรากจากทุกสิ่ง การต้องจากคนรัก ทรัพย์สิน ชื่อเสียง ตำแหน่ง และแม้แต่ร่างกายของตัวเอง สำหรับผู้ที่ยังยึดติด ความตายจึงเป็นทุกข์อย่างยิ่งหลวง เพราะเป็นการพรากเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขายึดมั่นไปหมดสิ้น การพิจารณาถึงเกิด แก่ เจ็บ ตาย ไม่ใช่เพื่อให้เราหดหู่ แต่เพื่อให้เราเห็นความจริงที่แสนธรรมดาของชีวิตที่เรามักจะมองข้ามไป เพื่อให้เราเตรียมใจยอมรับ และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีสติและไม่ประมาท 2. ทุกข์ในความสัมพันธ์และการกระทบกระทั่ง นอกจากทุกข์พื้นฐานที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว ยังมีทุกข์อีกหลายรูปแบบที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์และสิ่งที่มากระทบจิตใจเรา โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาสก็เป็นทุกข์ โสกะ ความเศร้าโศก ความหดหู่ ซึมเศร้า เมื่อต้องเผชิญกับการสูญเสีย การจากลาหรือความผิดหวัง ปริเทวะ ความคร่ำครวญ การแสดงออกถึงความเศร้าโศกด้วยวาจา เช่น ร้องไห้ ฟูมฟาย บ่นเพ้อ ทุกข์ ความเจ็บปวด ความเจ็บปวดทั้งทางกายและทางใจ ที่เกิดขึ้นเมื่อประสบกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา โทมนัส ความเสียใจ ความขุ่นข้องหมองใจ ความไม่สบายใจ ที่เกิดขึ้นเมื่อผิดหวังหรือไม่สมหวัง อุปายาส ความคับแค้นใจ ความอัดอั้นตันใจที่เก็บกดไว้ จนกลายเป็นความร้อนรุ่มภายใน สิ่งเหล่านี้คืออารมณ์และปฏิกิริยาที่เรามีต่อสถานการณ์ที่ไม่เป็นดั่งใจ และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความทุกข์ครับ อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข การประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ลองนึกถึงการต้องอยู่ร่วมกับคนที่คุณไม่ชอบขี้หน้า ต้องทำงานกับคนที่นิสัยเข้ากันไม่ได้ ต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่พึงปรารถนา เช่น การจราจรติดขัด ปัญหาเรื่องงานที่ซ้ำซาก หรือเสียงรบกวนที่เราไม่ต้องการ สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างความหงุดหงิด ความรำคาญ ความไม่สบายใจให้กับเรา แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่หากสะสมบ่อยๆ ก็กลายเป็นความทุกข์ที่บั่นทอนจิตใจได้ไม่น้อย ปิเยหิวิปโยโคทุกโข การพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ นี่คือทุกข์ที่หลายคนคุ้นเคยและเจ็บปวดที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการจากลาของคนรัก การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่เคารพ การที่สัตว์เลี้ยงแสนรักต้องจากไป หรือแม้แต่การสูญเสียสิ่งของที่เรารักและหวงแหน เช่น บ้านถูกไฟไหม้ รถหาย เงินทองสูญไป ความรู้สึกสูญเสีย ความอ้างว้าง ความโหยหา การทำใจไม่ได้ ล้วนเป็นรูปแบบของทุกข์ที่เกิดจากการพลัดพรากครับ ยัมปิจฉังนะลภติตัมปิทุกขัง ความปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่สมหวังในสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ นี่คือทุกข์ที่เราพบเจอได้บ่อยที่สุดในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ อยากได้เลื่อนตำแหน่งแต่ไม่ได้ อยากสอบผ่านแต่สอบตก อยากให้ร่างกายแข็งแรงแต่กลับเจ็บป่วย อยากให้ธุรกิจรุ่งเรืองแต่กลับขาดทุน ความอยากเหล่านี้เมื่อไม่ได้รับการตอบสนอง ก็กลายเป็นความผิดหวัง ความคับแค้นใจ และความทุกข์ทรมานในที่สุด จะเห็นได้ว่าทุกข์เหล่านี้เกิดได้กับทุกคน ทุกวัน และในทุกสถานการณ์ของชีวิต มันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ที่เราต้องเผชิญครับ 3. ทุกข์จากการยึดมั่นถือมั่น อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ มาถึงหัวใจของความทุกข์ที่ลึกซึ้งที่สุด ซึ่งพระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำ นั่นคือ สังคิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา หรือโดยย่อ อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ อธิบายง่ายๆ คือ การที่เรารับรู้สิ่งต่างๆ ในโลกผ่านขันธ์ห้า ซึ่งประกอบด้วย 1. รูป ร่างกายของเราและสิ่งของวัตถุภายนอกที่เรามองเห็นสัมผัสได้ 2. เวทนา ความรู้สึกต่างๆ ทั้งสุข ทุกข์ ไม่สุข ไม่ทุกข์ 3. สัญญา ความจำ การจดจำสิ่งต่างๆ 4. สังขาร ความคิดปรุงแต่งต่างๆ ความนึกคิด เจตนา 5. วิญญาณ การรับรู้ทางอายตนะ เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส สัมผัส คิด ขันธ์ห้าเหล่านี้ตามธรรมชาติแล้วมันเป็นเพียงสิ่งถูกรู้ หรือสิ่งที่เราไปรับรู้เท่านั้น มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปตามเหตุปัจจัย ไม่เที่ยง ไม่คงที่ และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา แต่ปัญหาคือ อุปาทานครับ อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น เราไปยึดมั่นว่าขันธ์ห้าเหล่านี้เป็นตัวเรา เป็นของเรา หรือเป็นของที่เที่ยงแท้ ลองพิจารณาแต่ละขันธ์นะครับ การยึดมั่นในรูป เรายึดมั่นในร่างกายของเราว่ามันต้องสวยงาม แข็งแรง ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย เมื่อร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามวัย เจ็บป่วย หรือต้องสูญเสียอวัยวะ เราก็เป็นทุกข์ เพราะยึดว่าร่างกายนี้คือ ฉัน ของฉัน และมันไม่เป็นไปตามที่เราอยากให้เป็น เรายึดมั่นในทรัพย์สิน สิ่งของว่าเป็นของเรา ต้องคงอยู่ตลอดไป เมื่อมันเสียหาย สูญหาย หรือถูกแย่งชิงไป เราก็เป็นทุกข์ การยึดมั่นในเวทนา ความรู้สึก เรายึดมั่นในความสุข อยากให้ความสุขคงอยู่ตลอดไป และไม่อยากให้ความทุกข์เกิดขึ้นเลย เมื่อความสุขผ่านไป หรือความทุกข์เข้ามา เราก็เป็นทุกข์ เพราะยึดติดกับความรู้สึกเหล่านั้น เราพยายามวิ่งไล่ตามความสุขทางกาย กินอร่อย เที่ยวสนุก และเมื่อไม่ได้ก็ทุกข์ เมื่อได้แล้วก็ติดยึดว่าต้องมีตลอดไป การยึดมั่นในสัญญา ความจำ เรายึดมั่นในความทรงจำที่ดี อยากให้มันคงอยู่ตลอดไป หรือไม่ต้องการจดจำเรื่องร้ายๆ เมื่อความทรงจำดีๆ เลือนหายไป หรือความทรงจำร้ายๆ กลับมาหลอกหลอน เราก็เป็นทุกข์ การยึดมั่นในสังขาร ความคิดปรุงแต่ง เรายึดมั่นในความคิดของเราว่าความคิดของเราถูกต้องดีที่สุด เราปรุงแต่งความคิดต่างๆ มากมาย ทั้งเรื่องอดีต ปัจจุบัน อนาคต เมื่อความคิดปรุงแต่งเหล่านี้ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ หรือทำให้เรากังวล เราก็เป็นทุกข์ เรายึดติดกับความสำเร็จ ความล้มเหลว ยึดติดกับตัวตนที่เราสร้างขึ้นจากความคิดของเราเอง เช่น ฉันเก่ง ฉันไม่เก่ง ฉันสวย ฉันไม่สวย เมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นไปตามที่ยึด ก็เกิดความทุกข์ การยึดมั่นในวิญญาณ การรับรู้ เรายึดมั่นในสิ่งที่เรารับรู้ผ่านอายตนะว่าเป็นจริงแท้และยั่งยืน เมื่อการรับรู้ผิดเพี้ยน หรือสิ่งที่เราเคยรับรู้เปลี่ยนแปลงไป เราก็เป็นทุกข์ แก่นแท้ของทุกข์คือการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราเห็นว่า ขันธ์ห้าเหล่านี้ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของของเรา มันเป็นเพียงสิ่งสมมุติที่มารวมกันชั่วคราว แล้วก็แตกสลายไป การไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวตน หรือจะอยู่คงทนถาวร จึงเป็นต้นตอของทุกข์ทั้งปวง เมื่อเราปล่อยวางความยึดมั่นได้ ความทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นก็จะดับไป 4. ทุกข์ในความหมายของความไม่เที่ยงและไม่มีตัวตน หรืออนัตตา นอกเหนือจากทุกข์ที่เราสัมผัสได้ชัดเจนแล้ว พระพุทธองค์ยังทรงชี้ให้เห็นว่า ทุกข์ยังแฝงอยู่ในธรรมชาติของสรรพสิ่ง คืออนิจจังและอนัตตา ซึ่งล้วนนำมาสู่ทุกขังในความหมายที่ลึกซึ้ง อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ไม่มีอะไรคงที่แน่นอน ไม่มีอะไรที่จะเป็นของเดิมได้แม้แต่วินาทีเดียว ร่างกายเราที่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยชรา ความคิด อารมณ์ ความรู้สึกของเราที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปตลอดเวลา ทรัพย์สิน เงินทอง ชื่อเสียง ลาภยศ สรรเสริญ ที่มาแล้วก็ไป ความรัก ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลง หรืออาจสิ้นสุดลงได้ เมื่อเราไม่เข้าใจความไม่เที่ยงนี้ เราจะไปยึดติดกับสิ่งที่ดีงาม อยากให้มันคงอยู่ตลอดไป และเมื่อมันเปลี่ยนแปลงไป เราก็เป็นทุกข์ อนัตตา ความไม่มีตัวตน นี่คือหลักธรรมที่ลึกซึ้งที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นร่างกาย จิตใจ ความคิด ความรู้สึก หรือวัตถุภายนอก ล้วนไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่ของของเรา และไม่สามารถบังคับบัญชาให้เป็นไปตามใจได้ เราไม่สามารถสั่งให้ร่างกายของเราไม่แก่ ไม่เจ็บได้ เราไม่สามารถสั่งให้ความรู้สึกไม่ดีหายไปได้ทันที เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นอนัตตา เราจะคลายความยึดมั่นว่า ฉันเป็นเจ้าของ ฉันเป็นผู้ควบคุมลง การยึดมั่นว่ามีตัวตนที่ถาวร เป็นเจ้าของสิ่งต่างๆ นี่แหละคือรากเหง้าของความทุกข์ เพราะเมื่อตัวตนที่สมมุตินี้ถูกคุกคาม หรือสิ่งที่เป็นของฉันหายไป เราก็ทุกข์ ทุกขัง เมื่อสิ่งต่างๆ เป็นอนิจจัง หรือไม่เที่ยง และอนัตตา มันจึงอยู่ในสภาพของทุกขัง คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ต้องเปลี่ยนแปลงไป ต้องแตกดับไปตามเหตุปัจจัย การที่มันคงทนอยู่ได้ไม่ตามสภาพเดิม จึงเป็นทุกข์ในตัวของมันเองครับ การรู้จักทุกข์คือการเริ่มต้นการเยียวยา ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ การที่เราได้มาทำความเข้าใจทุกข์อย่างละเอียดในวันนี้ ไม่ใช่เพื่อให้เราจมดิ่งกับความหดหู่ แต่เพื่อเป็นการวินิจฉัยโรคที่เรากำลังเป็นอยู่ เพื่อที่เราจะมองเห็นความจริงของชีวิตได้อย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา เมื่อเราเข้าใจว่าทุกข์มีอยู่จริง มีลักษณะเป็นอย่างไร และปรากฏในรูปแบบไหนในชีวิตของเรา เราจะเริ่มมองเห็นมัน ไม่ใช่แค่ตอนที่มันรุนแรง แต่แม้แต่ในความสุขเล็กๆ น้อยๆ ก็แฝงด้วยความไม่เที่ยง ความไม่แน่นอน ที่พร้อมจะเปลี่ยนเป็นทุกข์ได้เสมอ การรู้ทุกข์คือการยอมรับความจริง และการยอมรับคือก้าวแรกของการแก้ไข เมื่อเราเห็นว่าเรากำลังป่วยเป็นอะไร เราจึงจะสามารถหาทางรักษาได้อย่างถูกต้อง ขอให้ทุกท่านจงนำความเข้าใจเรื่องทุกข์นี้ไปพิจารณาในชีวิตประจำวันนะครับ มองดูทุกเหตุการณ์ ทุกความรู้สึก ทุกความสัมพันธ์ ด้วยสายตาที่เห็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่มีตัวตนของสิ่งเหล่านั้น เมื่อเราเห็นทุกข์อย่างแจ่มแจ้ง เราก็จะเกิดปัญญาที่จะไม่ยึดติด ไม่ทะยานอยาก ไม่ปฏิเสธความจริง และนั่นคือประตูบานแรกที่เปิดออกสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ซึ่งเราจะมาเรียนรู้กันต่อไปในตอนหน้าครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ฟังธรรมในวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความสงบ และเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องชีวิตคิดบวก เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ